สวัสดีครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูทางด้าน boss ครับผมซึ่งถ้าเรามาตีครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ achievement แน่นอนนะฮะเป็นทุกตัวอยู่แล้วก็ถ้าเกิดใครทำ quest มาก็จะมีquest ให้เปิด dungeon ให้เปิด teleport ตรงนี้ชื่อว่า Passage of Ghost นะผมอ่านไม่ผิดนะฮะก็ทำการ warp มาตรงจุดนั้นแล้วผมแล้วก็ทำการล่อนมาเลยครับผมเนี่ยฮะไอ้ teleport นั่นน่าอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะทำจำไม่ผิดนะมันอยู่ไม่ห่างกันมากครับผมแล้วก็ทำการเข้ามานะฮะซึ่งไอ้ตัว teleport เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะผม เนี่ยมันจะอยู่ใต้ถ้ำนะฮะมองดีๆครับผมเมื่อเปิด teleport แล้วเราหันหน้ามาทางไอตัว boss ออยเซนแล้วกันเนาะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันที่จะตีนะฮะแล้วก็ลองไปหาเลยครับผมทางลงก็จะมีเดดูครัสอยู่นะครับผม นี่ฮะมันจะเป็นไอหมอกล่างนะฮะเดี๋ยวมาดูครับผมว่า มันจะเก่งขนาดไหนครับ
呪言直律令。
全部丸見えね。知識はあなたの。
โอเคครับผมมันหายไปเลยเนี่ย อ๋อมันมุดนะฮะ
稲光、すなわち永遠なり。
โอ้หายครับผมหาย ก็จะเป็น boss ที่ค่อนข้างมุดเก่งนะผมว่า
呪言律令。
<laughs> อ่ะดูครับผม
手をつなぎましょう。
有限なる乱
ulti ตายเลยไหม
呪言。
ใช้คำว่าไม่โดนดีกว่านะโอเคโดนช็อตต่อท้ายล้มไปครับผม ก็โอ้แสดงว่าไม่ได้ achievement เนาะ <laughs> ก็ลองมาตีดูผมน่าจะมีการทั้งตายแล้วก็ทำปฏิกิริยาต่างๆนะผมใครรู้ก็มาจากการแล้วทำอันนี้เป็นการไกด์ว่าไอตัวรูหนอนนี่อยู่ไหนนะผมเผื่อคนหลงทางนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะฮะสวัสดีครับผม